ก่อนที่เราจะเริ่มคลิปผมอยากจะมาพูดอะไรสักเล็กน้อยเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของช่องตัวเองที่ผ่านมาเนี่ยผมได้สังเกตตัวเองแล้วนะครับว่าการ cast เกมธรรมดาที่แบบว่าเป็นเกมแนวยิงปืนเป็นเกมแนวต่างๆเนี่ยมันรู้สึกไม่ใช่แนวของผมเว้ยไอสิ่งที่ผมรักจริงๆแล้วก็น่าจะเป็นแนวของผมจริงๆอะแนวพวกขับรถแข่งรถนะครับผมจะเป็นคนที่แบบว่าชอบเรื่อง Formula One รถต่างๆแต่ผมไม่ได้รู้ข้อมูลลึกขนาดนั้นนะครับผมก็เลยอยากจะเปลี่ยนช่องตัวเองนะครับให้กลายเป็นแบบว่าช่องเกี่ยวกับพวกรถอะไรประมาณนี้ครับรถในเกมนะผมก็จะทำแบบว่าแนวแบบว่าขับรถเล่นรีวิวด่านของคนไทยนะครับหรือไม่ก็รีวิวรถผมจะพยายามทำให้คลิปมันดูดีนะครับก็ขอบคุณสำหรับทุกคนที่ติดตามคลิปเกมต่างๆนานาที่ผมได้ cast เกมเอาไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับผม โอเคครับผมอยู่กับผมในรายการ JameTOOD วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Assetto Corsa นะครับวันนี้เราอยู่ใน map คนไทยเป็นคนไทยสร้างเองนะครับก็วันนี้ผมจะพามาดู map ของคนไทยที่สร้างเองนะครับเหมือนเขาจะมีโปรเจกต์หนึ่งที่จะสร้างสะพานกรุงเทพด้วยนะผมก็รอติดตามอยู่นะครับโอเคมาโอ้โห <laughs> เช่าไปโฆษณารู้สึกว่าแผนที่น่าจะบั๊กด้วยนะครับผมจะขออนุญาตปิดแผนที่แล้วกันนะครับดูสิครับเฮ้ย เฮ้ย <laughs> มีเซเว่นอีเลฟเว่นด้วยมีตู้ ATM ด้วยเฮ้ยเดี๋ยวมันนึงนะเฮ้ย อะไรวะนั่นอ่ะถ้าปั๊มปตทมันมีป้ายอย่างนั้นคือแบบเจ๊งอ่ะผมบอกเลยผมเจ๊งไอ้เหี้ย มีรถตำรวจด้วยสวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ยอ้าว ติด ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเขาจะทำต่อหรือเปล่านะแต่ก็รอดูไปครับว่าจะมีอัปเดตอะไรหรือเปล่านะครับไปเราไปถนนกันบ้างดีกว่าไหมมาไหนดูซิ เฮ้ยข้างหน้ามีอะไรครับน่ะ ซิงไปเลยครับตอนนี้ โอ้โห รถแจ๊สฮอนด้าครับผม อย่างซิ่ง อะไรเนี่ยด่านตรวจ <laughs> ด่านตรวจก็มีโอ้ยทำไมกลวยมันแข็งจังวะน่ะเขาก็ทำดีนะเว้ยเนี่ยมีด่านตรวจด้วยแล้วก็มีหญ้าอยู่ข้างๆทางครับไม่ใช่หญ้าดิข้าวไร่นาอะไรมานี่ครับ ซิ่งไปเลยจังหวะนี้ Honda Jazz ครับผม เอ้ยผมเพิ่งเห็นป้ายข้างทางคืออะไรอะ ไอ้ป้ายข้างทางมันคืออะไรวะคืออะไรครับ ขาย <laughs> น่าจะทำเพิ่มนะครับผมว่าเขาน่าจะทำเพิ่มนะแต่ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาใส่หรือเปล่าหรือว่ากำลังทำอยู่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ไปเลยจังหวะนี้ <laughs> มีด่านตัวสองทางเลยครับเมื่อกี้ผมว่าน่าจะเอาไว้เป็นแมปเอาไว้แบบว่าแข่งวัดความเร็วกันนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับ มีทางเร็วด้วย มา เฮ้ยอะไรวะน่ะ ใครครับหน้า เฮ้ยเดี๋ยว ใครครับหน้าใครครับเนี่ย อ๋อเป็นผู้หญิงครับอันนี้น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นนะครับไหนๆเราก็มาแล้วครับเรามาลอง วัด speed คันนี้ดูหน่อยว่า speed มันเท่าไหร่นะครับอันนี้เป็นรถของ Honda Jazz นะครับเรามาดูกันว่าคันนี้จะเร็วได้แค่ไหนนะครับผมโอเคครับมา 1 2 3อ้าว <laughs> ตอนนี้170แล้วครับผม185 190 200แล้วจังหวะนี้ ประมาณ เท่าไหร่224นะครับ <laughs> ประมาณ224ครับผม <laughs> แล้วจะออกไงเนี่ยเอาแล้วผมจะออกไงเนี่ย ก็เดี๋ยวผมจะ รอโปรเจกต์สะพานกรุงเทพด้วยนะครับว่า มันจะออกมาเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวถ้าสมมติว่ามันออกมาแล้วผมจะมารีวิวให้ดูแล้วกันนะครับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็โปรดติดตามชมนะครับก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ของผมด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Yo blame, you netted.